สวัสดีครับ ถิ่นอีสานบ้านหนองครก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนด้วยครับเด้อ มาพ้อกับถิ่นอีสานอีกแล้วครับมื้อนี้ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับถิ่นอีสานบ้านหนองครกให้เด้อครับเด้อ ที่ผ่านมาที่กดให้ถิ่นอีสานก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ขอขอบคุณจากใจครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินต้มไตไก่มื้อนี้ ต้มกึ๋นน่ะนะ ต้มกึ๋นมัน นี่ครับพี่น้อง พี่น้อง นี่ก็มีแจ่วพริกสดมื้อนี้ แจ่วพริกสดพ่อแม่พี่น้อง รสสามรส เปรี้ยว หวาน เค็ม <laughs> มาพี่น้อง เอ้ย ก่อนอื่นก็จักหน่อยก่อน เพิ่นว่าแก้เผ็ดได้เด้ แก้เผ็ดแก้คาวเพิ่นว่าซั่นเนาะ ก็ลองเบิ่งเด้อ คือเพิ่นว่าบ่ซั่นล่ะ โอ้ย น้ำนี่มันน้ำดีนะ มาแม่พี่น้อง เบิ่ง ซดน้ำมันก็จักบาด เป็นจั่งใด โอ้ แซ่บ เฮ็ดเองก็แซ่บเองพี่น้อง ว้าย คันเฮ็ดเองบ่แซ่บก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ ผมว่านะ นี่พี่น้อง กึ๋น บ้านเฮาก็เอิ้นไตไก่ นี่ จิ้มกับแจ่วเผ็ดๆ ขมๆ เอ้ย บ่ขมมื้อนี้ ลืมไป สดน้ำเนาะ ใส่มันตอนละคำ ตอนละคำเลยพี่น้อง มันเต็มปากอะยะพอดีเลย โอ้ มันแซ่บ กินผักแก้เผ็ด ผักกาด จ้ำจักหน่อยก่อน น้ำจิ้มมันก็จะออกส้มๆนิดๆหวานหน่อยๆแต่ก็สิหนักไปทางเค็มเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผมว่า แต่เป็นเด็กน้อยบ่ได้กินเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นน่ากินแล้วมันหนามึนเพิ่นน่ะ ก็เลยบ่ได้กินจักเทื่อ มาโหนตอนใหญ่โอ้ยที่ไหนได้ ของมันแซ่บผู้เฒ่าเพิ่นตัวกิน นี่กินเดียวนะมันมึนเพิ่นน่ะ ก็เลยบ่ได้กินจักเทื่อ มาโหทีหลังว้ายเพิ่นตัวกินของแซ่บว่าเนาะ ครับขาวเนาะพี่น้องเนาะ ขามัน มันก็จะกินเด้อเนาะเล็กน้อยกินแล้วมันมึนเนาะ แนวได้แซ่บๆมันก็ตัวกินเบิดผู้เฒ่า แซ่บ วันนี้จะเปิดเจ้าลมแล้วพี่น้องมันร้อนแห้ง กินตอนละค่ำเลยพี่น้องเลย สดน้ำก่อน ต้มนี่ก็ใส่ใบกะเพราเลยพี่น้อง มันจะหอมใบกะเพรานิดหน่อย แซ่บดีครับ ตอนละคำ คำละตอน มื้อนี้มีน้ำดีซอย บ่ค่อยเผ็ดปานใดพี่น้อง โอ้ เข้ากันดีแฮง ว้า หูแนวนี้เชื่อเขาแต่โดนแล้ว แต่กี้บ่เชื่อ พอมาเชื่อกินบ้า เข้าท่าคือเขาว่าตั๊วล่ะ น้ำนี่มันเฮ็ดให้กินข้าวแซ่บพร้อมเด้เพิ่นว่า บ่เชื่อลองกินเบิ่งเพิ่นน่ะ ว้าย พอกินลงไปพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเขาว่า รสน้ำเลย โอ้โห ครับ ครับ น้ำต้มแซ่บ มันหอมใบกะเพราพี่น้อง มันจะมีกินใบกะเพราข้างนอก แซ่บ เลยมีหัวข้าวหัวตะไคร้เนี่ย แซ่บ หลุดมือ กินใบกะเพราของเราพี่น้อง ใบกะเพราหอมๆ ขอโทษพี่น้อง มันออกแบบบ่ฮู้ตัว อาจจะเลือดจังหน่อย มันต่อนใหญ่แฮงพี่น้อง กัดเครื่อง กัดแล้วเมื่อกี้มัน กัดเมื่อกี้แล้วมันจุ่มใหม่อีก ตอนมะขามบ่เอา เอาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ละ โอ้ แซ่บพี่น้อง มื้อนี้แซ่บอยู่ ต้มมันได้กินใบกะเพรา มันก็สิหอมใบกะเพราจักหน่อย แซ่บ <coughs> จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับถิ่นอีสานนำเด้อครับเด้อ กดกระดิ่งพร้อม แล้วก็กดติดตามให้กับถิ่นอีสานนำนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับถิ่นอีสาน อีสานก็ขอขอบคุณจากใจเด้อพี่น้อง พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ